ช็อกทั้งช่อง ผู้กำกับมือทองวิกหมอชิตเสียชีวิตแล้ว ออสธีรศักดิ์พรหมเงินผู้กำกับมือทองแถวหน้าของช่อง 7 HD เสียชีวิตแล้วล่าสุดวันที่ 21 เมษายน นางเอกดังธิสาวริธิสาลิ้มทันมหิตสอนได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมทั้งข้อความไว้อาลัยว่า พี่ออสผู้กำกับที่น่ารักและใจดีที่สุดถ้าไม่มีพี่ออสในวันนั้นก็คงไม่มีหนูในวันนี้ ขอบคุณพี่ออสที่คอยสอนหนูในทุกๆเรื่องเลยนะคะพี่ออสจะใจดีและสอนหนูอย่างใจเย็นเสมอ หนูยังรอที่จะกลับไปทำงานกับพี่ออสมาตลอดหลับให้สบายนะคะพี่ออส ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ออสด้วยค่ะสำหรับออสธีรศักดิ์เป็นผู้กำกับละครเรื่องปิ่นอนงเพลิงพระนางสัมปทานหัวใจ ยอดรักนักรบและอื่นๆอีกมากมายทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ